แต่ก็คุ้มสวยสวยใช้ได้ชาติหนึ่งเลย
คุ้มเฉยเฉย คุ้มเฉย คุ้มเฉย
<laughs> มันของตัวเองเลยเลยแบบคุ้มเออเด็กๆเป็นไงคะ
คุ้มเลย โอ้โหประสานเสียงเบาสบาย
โอ้ ยสวย ชอบชอบชอบ
พร้อมกับกระเป๋าตังค์ก็เบาสบายนะคะ
คือถ้าไม่ให้นี่ก็คือต้องตบตีกันที่ร้านนี่แหละ ชอบชอบไม่รู้น่ะ เอาละนี่ถอดรองเท้าเลยวันนี้ เอาลูกเขยว่าไง เชื่อผู้ชาย ไม่ต้องเอาใจแม่ยายนะ อุ้ยตายตายอันอันอันนี้ต้องเอาค่ะอุ้ยนายนี่นี่เสียงเสริงนี่สั่นไปหมดเลยค่ะ
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกับเราสองคนอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะก็มาตามคำขอกับคราวที่แล้วนะคะ
ค่ะ
ที่เราสัญญากันว่าถ้าคอลเลกชันใหม่ยังไงก็ต้องมาช็อปให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ
จ้ะ อ่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ Comme des Garçons ที่เกสรอีกแล้วนะคะ
ใช
ซึ่งตอนนี้เขาก็มีคอลเลกชันใหม่
่ อ่ะ
เพิ่งมาเลยสดๆร้อนๆนะคะ
ใช่ค่ะ
วันนี้คุณอุ๊ก็เลยจะพามาเสียตังค์เนาะเพราะว่าทุกคนชอบเวลามีเสียตังค์
ได้ ใช่ค่ะไม่รู้จะ
ก็เลยพามาให้ทุกคนดูนะคะ ก็เดี๋ยวไปดู
เจ็บหนัก
ใช่เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าวันนี้มีจะเจ็บหนักขนาดไหนนะคะแต่อย่าลืมกดไลค์กด
<laughs> อ่า
subscribe ให้ช่องเพื่อนด้วยนะคะ ไปค่ะเดี๋ยวเราตามคุณอุ๊ไปช้อปปิ้งกันเลย
โอเค เออคราวนี้สงสัยจะเจ็บหนักเหมือนกันนะ เพราะสีสันไง
ใช
อ่ืม
เพราะแอบเห็นแอบเห็นมาแล้ว
ใช่เขาส่ง
สีสันแบบแสบสันมาก
เขาส่งอัลบั้มไปให้ดู
ไปค่ะ เริ่มค่ะ
อ้าวเด็กๆสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้ยนี่ส่งอัลบั้มไปให้ดู
เออ
สีสันชอบมาก เดี๋ยวจะดูที่วันนี้ตัวเองจะเจ็บหนักขนาดไหน
จริง
อืมเอามาด้วยอะไรรู้ป่ะตีกันกับลูก เพราะว่ามันมีอยู่ชุดหนึ่งมาเป็นเอี้ยม
ค่ะ ค่ะ
คุณรู้ก็บอกว่าอยากได้
พี่ทุกคนก็ถือกล้อง
นี่บอกว่าไม่เอามีมันเด็กไป เดี๋ยวมีจะทำให้ลูกดูว่ามีจะเอาเนี่ยเครปตัวเนี้ยนะ มาใส่ให้ลูกเห็นว่ามันไม่เด็ก มีรู้ว่ามีหน้าแก่ไม่เหมาะกับเอี้ยมแล้วนะนางก็เลยบอกอ่ะถ้าใส่แล้วโอเค ลูกอนุญาต
ได้
เลยต้องเอามาเป็นหลักฐาน
ไม่อยาก
ต้องลอง
นะ
ได้สีเนี้ย
พิสูจน์ก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ต้องพิสูจน์อืม
อุ้ยอยากได้ อยากได้สีเหลือง
อ่ะเชิญค่ะ
สีเขียว
ตอนนี้สีสันมากเลยเนาะ
สีอะไรดีอะ เลือกไม่ถูก
อืม
อ่าคอลเลกชันเนี้ยค่ะมันจะมีเป็นธีมพวกสีนีออนจะมาใช่ค่ะ
อ๋อ
สีเขียวหรือสีเหลืองดี
อ่ะแล้วแต่ลูกเลย สีเขียวเหนียวซับอ่ะเอาไป
เดี๋ยวเนี่ยซับ
เขียว
จริง สีเขียวเหนียวซับ
ไซส์ L เนี่ยแหละค่ะ
L นะคะ
นี่มายอยนะเนี่ยดู นี่งานงานนี้ของมีนะ
เมื่อกี้ไม่เห็นอะ ไม่ใช่ก็ดอยได้
อ๋อยอยได้ ไม่เป็นไร
เชิญค่ะ เดี๋ยวนั่งรอ
อ่ะ เริ่มเลย เดี๋ยวเริ่มสตาร์ทเลยนะคะ เดี๋ยวดูกันนะคะว่าวันนี้แม่อุ๊จะเจ็บหนักหรือเจ็บเบา แต่มีความรู้สึกของตัวเองเนี่ยสังหรณ์ใจแล้วล่ะ ว่าคงจะเจ็บหนักอ่ะตามมานะคะ เริ่มต้น เดี๋ยวก่อนค่ะทรายไม่ต้องไปไกล
ค่ะ
เมื่อกี้เดินเข้ามา ใช่
โอเคค่ะทุกคน
สีสัน
มันแบบมันมันไม่ได้อะมัน spark มาก
จากที่คุณเขากำลังเดินช้อปปิ้งอยู่
ยังบอกน้องเพื่อนเลยบอกว่า
เรา มาเดินดูไปเรื่อยๆเนาะเผื่อมีอะไรน่าสนใจอย่างเช่น
สงสัยเจ็บหนักสองตัว อันนี้ หนึ่ง
ใช่
สิ่งสิ่งนี้ประมาณนี้
เดี๋ยวต้องเอาไปลองก่อน
ใช่
มันเจ็บปวดมากเลยสีเขียวเหนียวซับเข้าข้างตัวเองอืม
แยกกันเดินนิดหน่อย
เอาไปลองนะจ๊ะ
อุ้ยเอี้ยม
และตัวนี้ โอ้โห นี่เห็นใน ไอ จีนะที่เมืองนอก
อ๋อแต่มันเป็นเอี้ยม
ค่ะ
พวกญี่ปุ่นน่ะ
กระโปรงอ่ะ
มันน่ารักมาก
จริงน่ารักค่ะ
ใช่ สีสวยมาก หนูเอาไซส์คุณรู้ไปไปลอง
ค่ะ
เนี่ย ดูดิ
ให้ดู
ไม่รู้ว่ามัน
เขาก็จะมีคอลเลคชันนี้ก็จะมีความแบบสีสันลวดลาย
มันต้องบอกเลยนะคะว่า Comme des เนี่ยส่วนมากเนี่ย มันจะเป็นแบบขาวดำ ถ้าเมื่อไหร่เนี่ยเขามีคอลเลกชันที่เป็นสีสันนะ
ค่ะ
คุณรู้เจ็บหนักทุกงวดอ่ะ
แล้วธีมนี้เขาทำเขาเขาจะเอาเป็นพวกใบไม้ดอกไม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่
กลับมาทำพวกโบพวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ใช่ไหม โอ้มันน่ารักจริงๆ เนี่ย ถ้าใครนะคะ เห็นคลิปนี้แล้วนะ รีบมาเลยนะ รับรองเลยว่า เดี๋ยวจะไม่ทัน อืม แต่วันนี้แม่อูเนี่ย ขอพาเดินดูเลยนะคะ
ไม่เป็นไรค่ะ
มาอีกแล้วค่ะ สีดำ
สีดำ
สีดำเนี่ยมีอยู่ตัวหนึ่งนะคะ ที่แม่บอกว่าเขาส่งอัลบั้มไปให้แล้วเถียงกันตีกันกับน้องพะเพื่อน เขาบอกว่าแม่วัยแม่ไม่ได้แล้ว นี่ตัวนี้มันเป็นเอี้ยม แต่แม่บอกแล้วว่าแม่ ทำได้ เดี๋ยวแม่ประยุกต์เอง
เอี้ยมแต่ไม่ใช่เอี้ยมธรรมดา
อืม ใช
อยากมี่อะไรที่แบบว่า
อืม
เข้าโค้งเข้าโค้งอะไร
ได้
ถูก
อย่างเงี้ยค่ะ
ก็เนี่ยมันเป็นอะไรที่โครงๆเงี้ย ก็รู้อยู่แล้วว่าแม่เนี่ยคือต้องเยอะ
ก็เลยถือเสื้อมาใช่ไหมคะ
ไม่เยอะไม่ได้ใช่
ก็ลองกับตัวนี้
น่ะ ถูกน่ะทรายเอาแค่เอามาลองก่อน เอาจุ๋มเอามาสิ
ได้ค่ะ
มาลอง รับรอง โถ คุณอู้นี่ create เอง คิดเองเออเอง รับรองเลย ความเป็นเด็กหายไปสิ้นเชิง
โอ้นี่ได้เลย
นี่ นี่ ดูดิ
สวยมาก
น่ะ เห็นไหม
เสียงหลงเลย
เป็นยังไง คุณมาดู เก่งป่ะ
เดี๋ยวมีไปลองให้ดูหน่อย
อ่ะเดี๋ยวไปลองให้ดูก่อน ยังไม่อนุมัตินะคะ จินตนาการของตัวเองแล้วเราว่ามันต้องออกมาดีแน่นอน โอ้โธเชื่อมีลูก อย่า อย่าเถียงมี
แหลกแหลกนี้ลองมาจับชมไหมคะแหลก
อันนี้เหรอคะ เอาลองดูอันอื่นอ่าอันนี้อันนี้
อันนี้เก๋มาก
อันนี้ อันนี้
อันนี้เก๋มาก
นี่ อันนี้ นี่ ตอนแรกดูในไอ้นี่นะ ดูในอัลบั้มเขาบอกว่ามีไม่เอา
ค่ะ
เหมือนผู้หญิงนมยาน จะบ้าเหรอ บอกได้ว่าเหมือนผู้หญิงนมยาน แล้วบอก เดี๋ยวก่อน ของกอมเนี่ย มันเป็นอะไรที่บอกเลยนะ ถ้าไม่ลองมันจะไม่รู้ เดี๋ยวคุณอุ๊ต้องลองใช่นี่เห็นของจริงนี่คือ
ต้องเห็นของจริงด้วยใช่ค่ะต้องเห็นของจริง
คือคุณอุ๊เลย
ในรูปบางทีอาจจะไม่ค่อยเด่นชัดนะ
อ่ะเห็นป่ะเห็นป่ะเขาบอกว่าเหมือนนมยานยานยังไง
ก็เหมือนจริงๆอ่ะ
โอ้ย เอาไปลองไม่รู้ อันนี้คุณอุ๊จะลอง
ค่ะ
นะ อ่ะ เดินไปเรื่อยๆ
นี่น้องโบกิ๊บเก๋น้องโบ
โอ้ยตายแล้ว อันนี้ก็เก๋ อันนี้ก็เก๋ลูก อันไหนดูซิ ดูซิ ดูซิ
แล้วเขาเขามีความแบบนูนอะค่ะเหมือนกับเหมือนกับผูนวมเข้าไป
เออ เออ ฉันมันไม่ปกติ
ใช่ให้ดูมีอะไรใช่ค่ะ
มันไม่ปกติ อืม นี่ไซส์อะไรจ๊ะ
ไซส์ M ค่ะไซส์คุณแต่ว่าเป็นแบบทรง
ไซส์ M
oversize นิดนึงนะคะ
อ่ะ ไซส์คุณอุ้ยอีกแล้วโอ้
ลูกว่า M ก็ได้พอแล้ว
เนาะ พอเนาะ
M ก็พอแล้วค่ะ
เนี่ยอันนี้ลูกใส่ได้ได้ได้
น่ารัก
ไม่
เอา
ดีด้วย
แต่
อีกแล้ว
ไม่ แต่ตัวนี้ลูกเป็นคนพูดเองบอกว่ามี มันมีแบบนี้ด้วย ทำไมมีไม่เอา
ลูกก็ให้มีใส่คนเดียว
นั่น โอเค เอาไปด้วยเอาไปด้วย
ไปลองค่ะ
เดี๋ยวไปลอง อ่า ตายละ นี่ นี่มานี่รู้สึกจะโดนเสียทุกราวเลยนะเนี่ย อ่ะ ต่อมาค่ะ
ตัวนี้ก็ดี
ดูอันนี้มีสไตล์คล้ายๆละ ต้องมองข้ามบ้างไม่งั้นเดี๋ยวเจ็บหนัก
ตัวนี้ตรงนี้ปังมาก
ว้ายตายละ
มีผุนวมดอกไม้ที่ชายแล้วไม่เหมือนใครเลยค่ะ
โอ้ยตายละ
แล้วเบาด้วยค่ะซีซั่นนี้เบามาก
โอ้ตายละอันอันนี้ต้องเอาค่ะอุ้ยนายนี่นี่เสียงเสริงนี่สั่นไปหมดเลยค่ะอันนี้ต้องเอาเลยค่ะนี่ดูดิ ไอ้ความที่ Comme des เนี่ยเขามีความคิดสร้างสรรค์นี่ เหมือนถุงขยะ
ใช่ใช่ค่ะ
แต่เอามาจับเป็นดอกไม
เป็นดอกไม้
้
ไหนดูหน่อยเออจริงรีไซเคิล
นี่ดูเลยลูก เออถุงขยะรีไซเคิลแต่บอกเลยนะน่ารักมากเอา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 
น่ารัก
ค่ะเอาไปลองอ่ะ
เอาเลยเอาเลยสวยมาก โอ้ยอันนี้มันอันนี้คุณอู้เลยบอกเลยโอ้แต่อันนี้นี่นะบอกเลยนะว่าลายนี่สวยมากแต่ว่าเป็นคนที่แบบ ใส่แล้วอ้วนอ่ะใช่ใช่ถ้ามันมาต่อเอวแล้วคุณอู้มีความรู้สึกว่าอ้วนแล้วลุงเนาะ
ค่ะ
มาช่วยคิดหน่อยสิใช่ไหมเนาะอืมอ่ะเดี๋ยวลองไปดูอันนี้
ลูกอยู่นี่
อันนี้ดีเบามากเลยนะ
อันนี้มันจะมีสไตล์คล้ายๆ
มีคล้ายๆเยอะใช่ไหมคะ
ใช่คล้ายๆแล้วเดี๋ยวมันจะไปซ้ำซ้อนไงคล้าย
มีกระโปรงตัวตัวหนึ่งทรงคล้ายๆกับ
ไหนจ๊ะ
ชุดเดรสอันนี้ทรงเขาจะไม่เป็นทรงเขาจะเป็นแบบบิดๆเบี้ยวๆอย่างนี้แต่ว่าเก๋ดี
อืมอืมอืม
หรือจะลองเล่นๆก็ได้ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวไปลองเล่นๆแล้วกันใช่เพราะว่าเอาจริงๆนะไอ้พวกอย่างเงี้ยคุณอู๋เรามีเยอะ
ได้ได้ได้ มีเยอะใช่
อันนี้เสื้อเหมือนมาเซอร์เลยเนี่ย sister เหมือนแบบเหมือน sister มาเซอร์มาเซอร์ลูกว่าไงอะคะ
ลองไหม
ลองไปลอง
อืม
ลองไหมลองเล่นๆดี
มันต้องลองเหรอเนาะไม่ลองก็
เออรู้ว่ามันต้องลอง
ต้องลอง
ไม่รู้อ่ะ
แต่รู้ว่ามันอาจจะน่ารักก็ได้
มันอาจจะน่ารักก็ได้อ่ะเดี๋ยวใส่เอาไปลองแล้วกันเอา
น่ารักใช่ ค่ะ M ค่ะ
M หรือเอา S น่ะ
เอา
เอา M ก่อนนะก็กัน
เอา M ก่อนค่ะถ้าเผื่อไม่ได้ก็เอา S
แล้วเดี๋ยวลองลองดูแล้วกันว่ามันจะโอเคหรือเปล่า
ได้ค่ะ เย่ไปลองอ่ะ
โอ้นี่ประมาณที่ผ่านมานี่รู้สึกว่าจะสอยทุกทุกทุกราวเลยนะเนี่ย
ค่ะ
โอ้ตายตาย
อันนี้ก็เก๋ค่ะเขามีความตรงตรงเอวเนี่ยค่ะจะไม่จะจะไม่ทรงตรง
เอ้ย เนี่ยเหรอ
ถ้าเราดึงปล่อยลงมาตรงตรงมันก็จะเป็นอีกอีกลุคนึงแต่ถ้าเราจับตรงเอวเราบิดบิดเบี้ยวๆอย่างเงี้ยมันก็จะเก๋อีกแบบนึงแล้วแต่เราจับเลย
อืม อ่าฮะ อ๋อเหรอเออเออเอออันนี้มันก็แปลกๆเนาะ
ค่ะ ค่ะ
เนี่ยต้องต้องต้องแบบว่าพยายามแบบดึงดูดนางไงเออนางจะได้ไม่
อืม
จะได้จะได้ใส่ด้วยกันได้
ปฏิเสธ เนาะ
แล้วมันยังไงอ่ะ
ไม่รู้เลยเนี่ยเดี๋ยวต้องไป
ต้อง
อ๋อมันเป็น
ลอง
ลองเป็นโครง
โครงเหรอ
อ่า
ค่ะ ถ้าเผื่อเราดึงดึงปกติใช่ไหมคะมันก็จะปล่อยออกมาก็จะเป็นทรงธรรมดา
อ๋อไอสี
อ่ะ
แต่เวลาเราเราเข้าเอวใส่จริงๆอ่ะ
อ่ะ
ก็กระทุงกระทุง
เราก็จะดึงแล้วเข้าเอวก็ทุ้งก็เก๋ดีน่ารักดี
กระทุ้งแล้วแล้วมันก็จะยึดตรงเอิงตรงเอวเออเออเออมันก็แปลกๆดีเนาะเอาทั้ง
ใช่ยึดตรงอยู่ตรงช่วงเอวช่วงสะโพกเรา
M ทั้ง L แล้วกันอ่ะนะ
ได้ลองลองดูลองดู
เออไหนๆก็ใส่ใส่แบบเสื้อผ้ามาเต็มพร้อมแล้วอืม
เขาจะทำเป็นพวกแบบดอกไม้
อ
ก็คือดอกืไม้จะอยู่กับเราไม่ใช่ว่ามีแต่ความสุขอย่างเดียว
ม อ่ะ
แล้วก็แบบความทุกข์ก็มีดอกไม้
อ๋อโอ้แต่มันเป็นกระดาษอะใส่ยากใส่ยากใส่ยากอ่ะข้ามข้ามอันนี้จะเป็นฝั่งผู้ชายนี่เนาะใช่ไหม
ก็ธีมของเขานะคะ ใช่ใช่ค่ะ ก็จะมีพวกทำดอกไม้สวยื
อ มผู้ชายก็มีลายดอกไม้เหมือนกัน
ค่ะ
โอเค อันนี้ อืมมันสไตล์ผู้ชายไง คุณพระเพื่อน
อยู่นี่
น่ารักนะ
อนุญาตไหม
เยี่ยมมันน่ารักมากเลย
ก็ต้องไปลองอ่ะ
No เด็กใช่ไหมอืมเพราะว่าเด็กไง
อันเนี้ยเขาจะเขาจะ
อย่า
collaborate กับ คาวิสเดเบลค่ะเป็นเป็นเขาเรียกอะไรนะช่างอ่าสัตปภาพอะไรเงี้ยคาวิสทำด้วย
อื
อืม
กันก็เลยออกมาในรูปแบบที่แบบว่า
มอืมอืม
เอาดอกไม้มาอยู่กับพวกอวัยวะของร่างกายของคนเรา
อ๋อนี่ไงนี่ไงแบบพี่พี่ใส่ใส่ใช่ป่ะ
ใช่ ใช่ใช่ใช่ค่ะ
อ่าแต่อันนี้จะ มันก็จะคล้ายๆสู้อันนั้นไม่ได้สู้อันนั้นไม่ได้น้องป่องไม่ได้
ใช่
เอียม
ใช่ชื่อน้องป่องไม่ได้
เนอสู้น้องป่องไม่ได้ไม่เอาไม่เอาไม่เอา จะได้เออประหยัดเงินอ่ะอันนั้นอันนั้นแหละ
ได้ได้ค่ะ
อืมเออตรงนี้ก็จะมีสไตล์คล้ายๆแล้วล่ะอืมสไตล์คล้ายๆ
ใช่ตรงนี้คล้ายๆแอบมาส่องแล้ว
ค่ะ
เออคล้ายๆหมดเลย
ใช่ก็จะมีพวกอารมณ์ดอกไม้หมด
อ่า อันนี้ก็เรียบร้อยไปคุณอุว่าเรียบร้อยไปสำหรับคุณอุ
ลาเบลเลยค่ะใช่ ก็ใส่สบายสบาย่
ใช ใช่ เดี๋ยวนะ อืม เดี๋ยวนะ อันนี้ข้ามค่ะอันนี้ข้ามนะอืม เมื่อกี้เห็นอะไรนะป่องป่องอย่างเงี้ยเดี๋ยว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 
ป่องป่องด้านนี้ค่ะป่องป่องด้านนี้คล้ายๆกับ
เน่เน่เน่ป่องป่อง เน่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 
ลาเบลนี้เลยค่ะ
นี่
นี่น่ารัก
เน่เน่เน่เออน่ารักแต่ว่ากับไอ้เสื้อเนี่ยคุณอุ๊ใส่สงสัยคุณอุ๊อ้วนแน่เลย
ใส่ด้วยกันน่ารักมาก
จริงเหรอ
ใช่ต้องลอง
อืม
จริงๆเอาไปลองใส่คู่กันก็ได้นะคะ
นี่มันไซส์อะไรอ่ะ
เดี๋ยวทรายไปดู M ให้ไซส์คนรู้เนาะอันนี้
อ่ะ อ๋อ
S นี่ S อยู่ข้างใน
S อืม
อยู่แยกอยู่
มันต้องลองเนาะ
ต้องลองต้องลองค่ะ
อ๋ออ๋อเพราะว่าเห็นในในไอ้เนี่ยในแคตตาล็อกอะดูแล้วแบบเอ๊ะเราจะอ้วนไหมนะไม่แน่ใจไง
จะใส่ด้วยกันมันเก๋
อ่ะเดี๋ยวลองไปลองดูก่อนเออไหนๆมันก็เป็นเซตละใช่ใช่เดี๋ยวคนบายเขาจะเสียใจอ่ะไหนๆก็
ได้ได้ค่ะลอง เบาด้วยใช่ค่ะไหนๆก็เป็นเซ็ตแล้ว ไหนๆก็ไหนๆแล้วค่ะ
ไหนๆก็ไหนๆละมาละลองให้รู้เรื่อง ไม่เอาแล้วเดี๋ยวค่อยคัดออกอืมเพราะวันนี้เตรียมพร้อมแล้วมาใส่
ว่ากันค่ะ แต่เสื้อยืดอย่างนั้นก็ก็ก็น่ารักดีใส่แล้วค่ะที่สีเทาที่คุณรู้จัก
มาใส่ลอง อันไหนอ่ะ มันก็จะคล้ายๆไอ้ตัวจุดน่ะใช
คล้ายๆที่ป่องๆเยอะๆใช่ไหมคะ
่ใช่ ใช่ เดี๋ยวนะก็เราเดี๋ยวไปลอง
ไปลองก่อนที่เหลือ
เดี๋ยวลองก่อนทีทีละทีละตัว
ทีละตัว
ออกมาแล้วก็แล้วก็เราก็เอาคัดออกหรืออะไรเงี้ยเดี๋ยวว่ากันดีไหมคะคุณ
โอเค
โอเค
ค่ะ
เดี๋ยวเริ่มเลย
ค่ะ
ตายตายตายคิดไม่ตกอ่ะลูกอ้วนไหมพอเอสอืม อ้วนป่ะ
มันจะเข้าเอวพอดีค่ะ
เอาจริงเลยอะ
ไม่ชอบอ่ะ
ถ้าไม่ถ้าลูกไม่ชอบก็ไม่เอา
ไม่ชอบอ่ะ
เออเอาแต่กระโปรงเนาะ
เต้ว่าไง
อ่ะ
ใส่ด้วยกัน
มีเท้าเปล่า
เท้าเปล่าเลยไม่งั้นเนี่ยมันมันจะมาขัดกับไอ้พวกกลมๆวุ่นวาย ไอ้อันนี้อันนี้กระโปรงอะเอา
กระโปรงอ่ะน่ารักแต่พอมันมีเสื้อ
เออกระโปรงอะเอา
เรารู้สึกว่าแบบ
อ่ะมีเสื้อ อ่ะ อ่ะ อ่ะ
คือมันก็กระจกหลอก
เออแต่กระจกหลอกมันทำให้ดูผอมมากแต่ดูตัวจริงอ่ะทุกคนดูก่อนว่าอ้วนไหม
ไม่อ้วนไม่อ้วน
ไม่อ้วน
ใช่
อ่ะถ้าไม่อ้วนก็สวยนะเออว่าไปมันก็เป็นเซ็ตโตของมันเลยอ่ะอ่ะอ่ะพูดจากใจพูดจากใจทุกคนไม่แต่คุณว่าดูที่เอ่อในในกอมของญี่ปุ่นน่ะเขาใส่มาแล้วมันสวยมันแต่เขาผอมมากอ่ะแต่เราเนี่ยไม่แน่ใจไงว่ามันใส่แล้วออกมาดีป่ะเอาลูกเขยว่าไงเชื่อผู้ชาย ไม่ต้องเอาใจแม่ยายนะ ไม่เอาคือคือคือกระโปรงอะมีเอาอยู่แล้วไปใส่กับเสื้อตัวอื่น
ฮะ
เออแต่ว่าเสื้อเนี่ยไม่แน่ใจว่ามันเด็กไปหรือเปล่าแล้วก็อ้วนไหมแค่นั้น
ไอ้อ้วนอ่ะไม่อ้วน
ไม่อ้วนแล้วเด็กอ่ะ
แต่เด็ก
เด็กไหมล่ะลูก
เด็ก
เอาไปใส่กับเสื้อยืดของที่คุณอุ้มีดีกว่าที่เป็นลายดอกไม้ไม่งั้นนะเดี๋ยวนางพูดไม่จบนางพูดไม่จบอืม
ใช่ ใช่ เนาะ งั้นมันเด็กไป
ใช่มาดูเด็กไม่เอาละตัวเองดูตัวเองเหมือนกันตัดใจตัดใจตัดใจ
ใช่
ตัดใจได้ค่ะ
ใช่ใช่เพราะดูดูตัวเองละ
เอาไปใส่กับเสื้อยืด
เออดูสังขารตัวเองแล้วรู้สึกเด็กไปอืมเราต้องเชื่อตัวเองเชื่อตัวเองอ่ะตัวที่สองชุดที่สองลูกชุดนี้ไม่
เอา ฟังงั้น เอาเลยจบเข้าไปเปลี่ยน
ไม่ใช่ ไม่เอาไม่ได
สวยสวยสว้ยอันนี้สวยเลย
อันนี้สวยมากบอกเลย
อันนี้แบบ ขอร้อง
คือถ้าไม่ให้นี่ก็คือต้องตบตีกันที่ร้านนี่แหละชอบชอบไม่รู้น่ะเอาละนี่ถอดรองเท้าเลยวันนี้ โอ้ตายแล้วชุดนี้
รองเท้าไม่ใส่เลยค่ะ
โอ
อ่ะมียืนเฉยๆมียืนเฉยๆ
้ โอ้ตายแล้วสวยมากอ่ะคือมันสวยทั้งแบบทั้งแขนทั้ง
ค่ะ
ทั้งไอ้ดอกไม
detail ตรงชาตรงดอกไม้ด้วยค่ะ
้ ใช่ใช่
แล้วเบาด้วยนะคะใส่เบาไหมคะ
เบาเบาอืมสวยมากเนาะ
อีซันนี่เบามาก
เบาสบาย
สวย ชอบชอบชอบ
พร้อมกับกระเป๋าตังค์ก็เบาสบายนะคะ
โอ้ชอบมากเลยอ่ะ เมื่อกี้นี่นะอยู่ในห้องนะ
ให้คุณยืนอยู่เฉย
ถ้าไม่เอาต้องตบตีกันแล้วแม่ลูกอืม
ๆไม่นิ่งเลย คุณอุ๊เฉยๆให้หน่อย
อ่ะ เอาเฉยๆให้หน่อยเขาบอก
สวยมาก
มันดีใจไงลูกมันสวยไงมันก็เลยต้องแบบตื่นเต้นอ่ะดูรายละเอียดเขาสิลูกสวยเนาะ
วันนี้รับบทเด็กอินเสิร์ตนะคะ
เขาคิดได้ยังไงก็ไม่รู้อ่ะ
เพราะว่าทีมงานหนึ่งคนลาค่ะ
ไอ้ดอกไม้นี่นะเขาคิดได้ไงไม่รู้เนาะเหมือนกับ
ผ้ามันเป็นผ้าแบบ
อ๋อดอกไม้นี่เอาเหมือนกับว่าเอากระไอ้ไอ้ไอ้ถังขยะค่ะถุงถุงขยะโอ้ถุงขยะรีไซเคิลอ่ะแล้วมาปั้นเป็นดอกไม้อ่ะใครจะคิดได้อ่ะคุณเลก็คิดได้อ่ะเก่งอ่ะ
โอเค
สวยมากผ่านไหม
ผ่าน ผ่านไหมคะผ่านค่ะ
ผ่านนะอ่ะ
ไปค่ะ
นี่ ชุดเขาเป็นเอี๊ยมซึ่งดูเด็กถูกไหมไม่เข้ากับหน้านี้นี้เอาเสื้อตัวเองมาเดี๋ยวจะลองให้ดูคิดเองเออเองเลยลูกจะได้ไม่บ่นโอ้โหมันมันไม่ได้มันคือแม่
มากมันดีมาก
มันคือแม่
เนี่ยมันได้เลยค่ะใส่ด้วยกันมันได้
เออแต่ว่าพอใส่
ได้ไหม
เลย
พอใส่เคปแล้วแบบโอเคเลย
มันดีเลยอ่ะ
ซึ่งซึ่งอันนี้ก็แบบคอลเลคชันแบบนานมากแล้วยังเอากลับมาใส่ได้
อันนี้อีกแล้ว
ใช
เหมือนเดิม่
ของกอมเนี่ยดีอยู่อย่างนึงนะคะว่าเอาไปนานมากแค่ไหนเนี่ยนะเอากลับมาใส่ได้เสื้อตัวนี้เนี่ยประมาณ ห้าถึงหก ปีอะแล้วไงไม่รู้จินตนาการมีความคิดเออว่าไปเราก็เก่งนะเซาซีอะเซาซีอะอยากได้เองอยากได้เองก็เลยแบบไปเอาเสื้อตัวเนี้ยเอามาเป็นพยานว่าแม่เนี่ยแหละจะเอามาประดิษฐ์เองก็เลยมาคุมปุ๊บโอเคไหมลูกสาว
โอเคค่ะ
เด็กๆเป็นไงคะ
สวยค่ะ
โอ้โหประสานเสียง
โอ้ ยเด็กๆประสานเสียงดูสิ
ประสานเสียงมาก
เดี๋ยวขอไปดูกระจกนิดนึงโอ้ยน่ารักมากอ่ะ
มีตัวเดียวในประเทศไทยด้วยค่ะ
ใช่ไหม โอ้ยตายละเนี่ยดูดิเพราะตอนแรกเนี่ยเห็นในแคตตาล็อกอะเพราะว่าเขาไปใส่กับเสื้อเชิ้ตไงแล้วก็เอาให้เขาดูไม่เอาตัดทิ้งแม่แม่ไม่ได้
ไม่หรอกพอพอทุกอย่างมันพองตัวนี้จะเลยรู้สึกว่ามันเด็ก
เออแล้วก็บอกว่าแล้วมันเป็นเอี้ยมไงสายมันเป็นเอี้ยมข้างในเขาบอกตัดทิ้งแต่เราก็ไปนั่งคิดกระโปรงมันสวยอะมันต้องไปทำอะไรได้สิเออนึกถึงไอ้พวกเครปแล้วคุณอุ้มมีเครปของกอมเยอะมากคือนี่นี่หยิบมาชิ้นเดียวนะมีหลายชิ้นมากเลยที่เป็นอย่างนี้ถึงบอกว่า
สำหรับมี เยอะมาก เซ็กซี่
Comme des Garçons เนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบบอกเลยอมตะมากย้อนไปเนี่ยแม่นี่เป็นแฟนคลับนี่สิบกว่าปีอ่ะนานมากอ่ะดูดิก็จะวนไงคะจะวนประมาณสิบปีแล้วค่อยวนมาอีกรอบหนึ่งทำให้ให้ให้คนเห็นแล้วงงๆแต่จริงๆแล้วคือของเก่าอืม
โอเคไปค่ะ
แม่มันมันดูชอบละเซ่ <laughs> คุณ
ชอบชอบชอบ
โอ้ยวันนั้นนี่นะพอแบบคุณโอ้โอ้ยคุณโอ้ให้ดูนี่แบบ no ไม่เลยนะมีถ้ามีเอานะโกรธพูดอย่างเงี้ยเนาะมันเท่มากชอบมากไปละเดี๋ยวเขาว่าเอาเสียเวลาลูกสาวแกอนุมัติอ่ะอันนี้ก็ได้ค่ะ
เหมือนขโมยมุ้งที่บ้านมา
นี่คุณรู้มีกางเกงอ่า
อ๋อมีกางเกงในใช่ไหม
แหมคุณรู้เตรียมมาพร้อม
อ๋อได้ได้ได้ค่ะ
อืม
สติไม่ค่อยจะมีต้องขออภัยในไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ
นี่ลูก
ว้าวยัง
ตัวนี้ก็น่ารักที่คุณบอกว่านมยานอ่ะมันไม่ได้นมยานมันคือมี
เออนี่น่ารัก
ดูเด้มันน่ารักอ่ะทรายมีอยู่อันหนึ่ง
ถ้าเผื่อว่ากลัวโป๊ใช่ไหมคะตรงเนี้ยกลัวโป๊
ใช่หนูช่วยไปไป
เดี๋ยวเดี๋ยวกึ่งตรงเนี้ยให้ค่ะใช่คือ
กลึงให้คุณรู้ถึงตรงนี้
เอาไปนอนหนุนได้ไหมเนี่ย
มันนมยานอะไรเขาบอกเห็นในแคตตาล็อกบอกมี
มันเป็น ใช่ค่ะเป็นบุนวมข้างใน
ใช
มันเป็นนวม
ค่ะใส่ รอบๆเลย
่ น่ารักจะตายแล้วมันเราก็บอกว่าเดี๋ยวเรามาลองก่อนมันคงเป็นมีแหละถ้าไม่เอานะจะตีกันอีกอะจะเอาเออจะเอาใช่ต้องเอา
ต้องเอาให้ได้ใช่ไหมคะ โอเคตรงนี้นะคะ
แล้วกางเกงอะไร
เนาะน่ารักเนาะเดี๋ยวขอดูกระจก
ซึ่งทรงคลาสสิกของเราเลย
ใช่ถูกต้องอ่ะไหนดูซิ
ค่ะ
เนี่ยไม่เอาได้ยังไงอ่ะมันคุณอ้วน
เออว่ะ มันโป๊เหรอแม่ไหนมีลองปล่อยเจ๊
โป๊นี่ไงเห็นเสื้อชั้นในเลย <laughs> เห็นเสื้อชั้นในเลยค่ะลูกอืมค่ะ
เออแล้วจริงๆเขาต้องใส่ยังไงอ่ะพี่ชาย
เขาจะมีเสื้อเสื้อยืดตัวหนึ่ง
ใช่เขาใส่เสื้อยืดข้างในเป็นแบบ
อ๋อ
ข้างใน
อะไรประมาณเนี้ย
เป็นเสื้อยืดคือหนึ่งกลัวร้อนแล้วแล้วอีกอย่างหนึ่งคือกลัวหนาแล้วเดี๋ยวอ้วน
เอออ้วน
เพราะนั้นแบบใส่ชั้นเดียวแล้วหนูแค่ไปกลึงเออกลึงอย่างเดียว
เดียวพอแล้วก็ตัวเดียวจบเลยแค่กึ่ง
อ๋อข้างหลังก็ไม่เป็นไร
ข้างหลังไม่โป๊ค่ะ
ข้างหลังช่างมันอยากเห็นก็เซ็กซี่นิดหน่อยแต่ข้างหน้าไม่ได
นี่
แค่ตรง้นี้ที่เดียวค่ะ
โอเค
ใช่ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวไปกึ่งให้ค่ะ
เนาะ ดูดิน่ารักเนาะน่ารักเนี่ยโอ้โหไม่ซื้อนี่เสียใจแย่เลยเนี่ยดูดิ
ตามนั้น อืม
อ๋อสวยเนาะ M กับ L
วันนี้จะเห็นเราน้อยๆนิดนึงนะคะเพราะว่า
ปังมาก
อันนี้ปัง
มือ
ที่
มากไม่
ถ่าย insert
เห็นที่ไอจีที่เมืองนอกเขาลงค่ะ
ลากินค่ะ
โอ้ไม่ซื้อไม่ได้
สวยมาก
ก็เลยต้องมาช่วยกันถ่าย้ค่ะ
โอ ย
ดีเลย
ใช่
วันนี้ก็ยก้
ไม่ซื้อไม่ได
เฟรมให้คุณอุเลย
อ่ะถือให้
เบาด้วย
จริงอ่ะ
มันไม่หนัก
ทำอะไรอ่ะ
ใช่ไม่หนักเหมือนเมื่อก่อน
ความสุขเขาค่ะ ได้ประมาณสิบเอ็ดตัววันเนี้ย
เอ้ยใช่เหรอ
เออ
ยี่สิบกว่าละ
เฮ้ยสิบเอ็ดอ่ะเดี๋ยวรอดูชุดต่อไปนะคะ สีสันแสบสันมากค่ะ
ตัวนี้ก็ไม่ซื้อไม่ได้ลูกน่ารักเนาะโอ้โห
โอ้ยนี่น่ารัก โอ้ยลูกเขยบอกสวย
อ๋อมันสวยมากอะสวยมากค่ะรีบเลยนะคะถ้าใครช้านะอดนะเหลืออีกอีกตัวสองตัวเองนะบอกก่อน
ซื้อรถใหม่เหรอ
นี่สวยไหมคะลูก
สวยมากค่ะ
นั่นเนี่ย
สวย
พูดจากใจสวยไหมคะ
โอ้สวยสวยสวยจริงๆ เมื่อกี้ลูกเขยบอกว่าเออตัวนี้สวยว่ะงี้
สวยอ๋ออ๋ออ๋อ อ๋ออ๋อสวยโอเคสวยสวยนี่มีแต่คนยกนิ้วโป้งโอ้ยตายแล้วไม่ซื้อไม่ได้ซื้ออยู่แล้วลูกไม่ต้องห่วงซื้อจะลูกซื้อซื้อเอามาตรงนี้ใช่ไหมขาวๆอ่ะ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 เขาอยากถ่ายรูปกันค่ะ
อ้าวมี อยากถ่ายคอน
อ่ะเอาเลยลูกเอาเลยลูก สวยมากค่ะลูกโอเคไหม
ขอแป๊บนึงนะคะ โอเคค่ะ
พระเพื่อน
โอ้ยนี่น่ารัก
อันนี้ก็ไม่ได้อีกแล้วลูกอีกตัว เนาะสีมันไม่ได้อ่ะถ้าไม่เอานี่คือสอบตกนะแสดงว่าไม่ผ่านนะในการแต่งตัวนะบอกเลย
อืม สีนี้น่ารักมาก
เนาะสวยเนาะ
ผ้าเดียวกันปะ
ถ้าเดียวกันลูกนี่ยังมีเหลืออยู่นะถ้าใครช้าอดนะ
มาไม่เยอะด้วยค่ะ
มาไม่เยอะนะคะขู่อีกแล้วค่ะ
มากี่ตัวคะพี่ซันวาย
โอ๊ย น้อยมากบอกแค่นี้น้อยมากถ้าใครมาต้องรีบเลยนะคะอืมอย่ารีรอร้านนี้นะมาแล้วหมดเลยต้องมาเห็นของจริงแล้วก็ต้องมานะอ่ะมาพื้นขาวน่ะสวยจริง
สวยสวยสีมันแบบ
เนาะ
สีมันแบบว่าจี๊ดจ๊าดดีอะชอบ
เออสีมันแบบโอ้โหสถาน
เพราะว่ากอมห่างหายจากการทำสีสันไปนานมาก
ใช่ใช่ใช่
รอบนี้กลับมาคือนีออนไปเลยจ้ะ
จริงจริงเพราะแล้วนานๆนะ Comme des เขาจะทำมีสีสัน่ไงอ๋อแล้วคุณอู้นะเห็นใน
ใช อ่ะให้พี่เขาถ่าย
ไอ จี ของทางญี่ปุ่นน่ะตอนที่ยังไม่เอาเข้ามาเมืองไทยนะโอ้ยสั่นไปหมดเลยตายแล้วเมื่อไหร่จะเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยอืมตัวนี้นะลูกก็ชอบอยู่แต่ก็ยังไม่ถึงที่สุดตัดใจบ้างแล้วกันนะลูกเนาะเพราะว่ายังมีตัวที่ลองและมีตัวที่โอเคละงั้นตัวนี้คัดออกนะทรายจ้าไม่เอานะตัวนี้นะไม่เอาเนาะเป็นไงคะ
ได้ค่ะ ตัวสวยนะ
เนาะซิสเตอร์เนาะ
สวย
แต่เท่เนาะอืมสวยไหมคะลูกเขย
พี่เต้บอกว่าเหมือนดูเหมือนมีออร่า
อ้าวตายละลูกเขยบอกว่าสวยตายละอ้าวสวยจริงเหรอคะเด็กๆอ่ะยกนิ้วอีกละ อืมอ่ะสองฟากนี่นี่ฟากร้านไง
สวยสวย
ฟากเรา
สวยสวย
สวยอ่ะเดี๋ยวเขาดูก่อนนะเออมันเป็นมีอ่ะอะไรที่มันเยอะๆมันก็คือเราอ่ะเนาะ มันน้อยไม่ได้อ่ะแม่แต่สวยเลยตอนเมื่อกี้นะอยู่ในไม้แขวนนะไม่ ไม่แบบมีความรู้สึกว่า
ไม่ get ไม่ get
เออไม่ get ไม่ get แต่พอมานั่นปุ๊บมันก็ใช่เราอีกอ่ะเออสวยสวยสวยอ่ะเดี๋ยวเขาดูอีกแล้วอ๋อตายละ เออ
เดินนั้นจริงๆอะ
แค่นั้น
อะไรคะลูก ว้ายดูลูกสาวสิใจร้ายลูก
เดินนั้น
นี่ ดูสิลูกสาวแม่
เหมือนเดินนั้น
ใจร้าย
เต้เป็นคนคิดแม่
เออเหรอเต้
ว่าเหมือนเดินนั้น
เต้ใจร้ายอันนี้ไม่เลวใส่แบบสบายๆ
เฮ้ยบ้า
ไปทะเล วันหยุด ดีไหมคะลูกลูกว่าไง
อืม
อายักหน้างึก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 เนี่ยดีไหมเท่ไหมเดี๋ยวคุณรู้ไปดูไปดูกระจกกันนะ
ได้ สวยสวย
เนี่ยค่ะ
อ่ะบิดบิดบิดอืม
บิดบิดเอวบิดอะไรเงี้ยเป็นโครง
อ๋อ ไอ้บิดไอ้นี่มันจะเป็นโครงใช่ไหม
ใช่บิดอย่างเงี้ยก็อย่างนี้ก็ได้
เออเออว่าเราจะ
อย่างนี้
อืม
ให้มัน
แต่เราไม่อยากบิดเราก็ปล่อยลงไป
เราก็ปล่อยลงมา
คือมันคือมันไม่ไม่ได้ตั้งใจว่าจะต้องเป็นทางไหนอะค่ะ
อ่ะอ่ะทางไหนทางไหนอ่ะแล้วแต่เราจะบิด
แล้วแต่เราจะบิดใช่
อ่ะเน่เน่เน่ให้มันถึงนี้
เก๋ดีค่ะ
เน่เน่อืม อยู่ที่น้องอ่ะว่าชอบไหมอ่ะเดี๋ยวนะ
น่ารักดีนะคะ
เดี๋ยวนะอ่ะบิดบิดอืม
เก๋ดี
อืมอ่ะลูกว่าไงอะคะนี่แม่ยังแบบตัวเองยังแบบ
เฉยๆเหรอ
ใช่ใช่
งั้นไม่ต้องเอา
ตัวเองยังแบบเฉยๆอยู่
งั้นไม่ต้องเอาค่ะ
ใช่ใช่
ไม่ต้องเอาค่ะ
ข้ามแล้วกัน
ข้าม
ลูกสาว
เออเออ
ดูเรียบร้อยเนาะเออดูเรียบร้อยไปนิดนึงอะลูก
ใช่ เนาะ เรียบร้อย
นิดนึงใช่ไหมคะ
เออเรียบร้อยไปนิดนึงชอบผ้ามากเลยอะ แต่มันดูเรียบร้อย แล้วมีแล้วจะมีสไตล์นี้เยอะ
ดูผมไง
ดูเรียบร้อยไปลูกอืมถ้าใครที่เรียบร้อยกว่าแม่นะตามมาเอาค่ะเพราะแม่มีความรู้สึกว่าเรียบร้อยไปสำหรับแม่อ่ะคุณลูก
เชิญครับ
อันนี้อันนี้ tuck in แล้วก็เอาเอาสายอันนี้ออกมาเดี๋ยวสายเดี๋ยวอันนี้
อ๋อ tuck in เอาสายออกมาได้
ออกค่ะ
เอาไปเก็บใส่กระเป๋า
เอาไปได้ค่ะเอาไปได้
อ่ะ เด็กๆไม่เกิดอ่ะคุณรู้ว่า
ไม่เกิด
เนอะคุณรู้อ้วนแต่แล้วคุณรู้อ้วนคุณรู้เป็นคนสะโพกใหญ่บาน แล้ว ดูแบบ
No no
ไม่ใช่อ่ะ เพราะกระโปรงพวกสไตล์อย่างเงี้ยมีเยอะเอาจริงๆอืม
หมุนให้หน่อยค่ะ
อ่ะเชิญค่ะ โอเคไหมคะ
โอเค อันนี้ไม่ผ่าน
อันนี้ไม่ผ่านข้าม เนาะลูกเนาะไม่เอาเห็นไหมนี่แบบ
ไม่โอเค มีความจริงใจ
เห็นไหมเขามีความจริงใจ
มีความจริงใจ
เด็กๆบอกว่าไม่ผ่านทั้งร้านเลยโอเคจบอ่ะไปโลกมารวบรวมเมื่อกี้
โอเค จบ ไปรวบรวมเบล
กี่ชิ้นนะคะ อ่ะพอละลูกวันนี้ก็หนักละไม่เบาอ่ะนะคะหลายชิ้นอยู่ ราคาทั้งหมดกี่ชิ้นลูกลองดูซิ คำนวณ อ่ะเดี๋ยวเรามาทบทวนกันอีกรอบนะคะเมื่อกี้ลองจนงงแล้ว
บุ สรุปแล้วกี่ชิ้นหนึ่งสอง
ไม่รู้เลยนับเลย
อ่ะสองให้พี่ชาย
อัน นี้
สาม
สามสี่
สี่เขียวห้าหก
ห้าหกเจ็ดอ่ะ
เจ็ดทั้งหมดเจ็ดชิ้น
เจ็ดชิ้น
เจ็ดชิ้นค่ะรวมค่ะเท่าไหร่คะ
โอเครวมเลยครับ โอ้ my god
เท่าไหร่คะ ราคานะคะ
ราคาวันนี้นะคะสนนอยู่ที่ สามแสนสามหมื่นสองพันสามร้อย บาทค่ะทุกคน
ไปถูกันค่ะ
โอ้ my god
ว่าแต่ก็คุ้มสวยสวยใช้ได้
คุ้มเฉย
เฉย
ชาติหนึ่งเลย
คุ้มเฉย คุ้มเฉย
มันของตัวเองเลยเลยแบบคุ้มเออเนี่ยเดี๋ยววนมาก็มาใช้ได้อีกเอาจอเออ
คุ้มเลย อ้าวโห โอเค ได้เลยครับ
อืม
เป็นอะไร
อืม
สวยในกล้อง
ได้รถจอดนี่เลยข้างหน้าเลยค่ะ
นิสัยไม่ดีป่ะทุกคน
อ่ะเรียบร้อยใช้ลูกเขยหน่อยวันนี้
ใช้ลูกเขยอ่ะช่วยถือหนึ่งใบ
อ่ะ
เป็นคนด
อ่ะลูกเขยถือไป
ี
ออกไอเดียดีนะอ่ะทำงานซะบ้างอืม
พี่ชายหนูฝากทิ้ง
ได้ได้ค่ะ
ครับ
ไปแล้วค่ะลูกเด็กๆเรียบร้อยค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณทุกคนค่ะ
ไม่เบาๆนะหนักๆวันนี้หนักๆโอเค
โอเคค่ะทุกคนวันนี้ก็ช้อปปิ้งไปแล้วเรียบร้อยนะคะโดนไปเกือบสิบตัวนะคะเกือบสิบนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็เนี่ยค่ะเดี๋ยวไว้รอดูตาม Instagram คุณอุนะคะว่าจะใส่ออกมาแล้วเป็นไง
ค่ะ
styling ออกมาแล้วจะเป็นยังไงนะคะ
ค่ะ
ก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะใครอยากซื้อตามรีบมาเลยนะคะเพราะว่าบางชิ้นเหลืออย่างละตัว
นี่นี่นี่เนี่ยน้อยมาก
เช่นอันนี้หรือว่าแบบอันที่มันเป็น runway piece หรืออะไรอย่างเงี้ยก็เหลือแค่อย่างละตัวแล้วนะคะก็รีบมาตามกันนะคะทุกคนเดี๋ยวจะเสียใจเหมือนคลิปก่อนๆเนาะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ใช่ใช่
โอเคค่ะวันนี้ก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะแล้วเดี๋ยวไว้เราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
<laughs> เล่นตลกอีกแล้ว